กลับมาอีกครั้งของนักร้องสาวสวยเสียงทรงพลังขนมจีนหรือขนมจีนกุลมาศศิลปินสังกัดค่าย XOXO Entertainment ในซิงเกิลใหม่ล่าสุด เสียเวลาว่ะ Wasted Love กับแนวเพลงสไตล์ป๊อปร็อกที่มีความแตกต่างจากซิงเกิลแรกเป็นอย่างมากแต่ยังคงกลิ่นอายของขนมจีนในยุค 2000 และยังมีท่อนแรปที่ขนมจีนตั้งใจและอยากจะลองทำอีกครั้ง ความพิเศษของเพลง เสียเวลาว่ะ Wasted Love ได้ปิ้วหนึ่งในสมาชิกวง TELEx TELEXs วงดนตรีซินธ์ป๊อปสัญชาติไทยและนิกนักร้องนำวง temp. วงดนตรีป๊อปหน้าใหม่ไฟแรงมาร่วมแต่งทำนองและเนื้อร้องทำให้เพลงนี้มีความลงตัวมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้พั้นซ์4EVE ประกบคู่หนุ่มฮอตเจมส์สุภมงคล มาร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้อีกด้วย สามารถติดตามฟังเพลงพร้อมรับชม MV เพลง เสียเวลาว่ะ Wasted Love ได้แล้ววันนี้ทาง YouTube ลิงก์ YouTube และ Music Streaming แอปพลิเคชันทุกแพลตฟอร์ม